ครับสวัสดีครับ เมื่อเรานำตัวแขน robot เข้ามานะครับ จากนั้นเราก็เพิ่มตัว Smart Gripper นะครับ เป็น Servo Gripper แล้วก็นำเข้าไปติดตั้งในแขนนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการเชื่อมกันนะครับ ด้วย From Layout นะครับ ครับ หลังจากที่เราเชื่อมกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ Twist Target นะครับ แล้วก็จะปรับตั้งแขนนะครับ ตามองศาที่เราต้องการ ก็จะตั้งไว้ที่ประมาณ 90 องศานะครับ จากนั้นก็กดที่ Target ครับ แล้วเราก็จะตั้งชื่อเป็น Home นะครับผม ที่ Target 10 นะครับ ครับผม จากนั้นเราก็จะมาสร้างตัวชิ้นงานครับ ก็เป็นบล็อกนะครับ เราก็จะใส่แกนที่ 300 นะครับ แล้วก็ปรับขนาดเป็น 20 ครับผม นี่ครับ เราก็จะได้ชิ้นงานมานะครับ แล้วเราก็สามารถตั้งสีของชิ้นงานได้นะครับ นี่ครับ ผมก็จะตั้งสีเขียวนะครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการ modify ครับ mechanism นะครับ เราก็จะปรับนะครับ จะเป็นตัวแรกจะปรับเป็นปิดสุดนะครับ ที่ 0 นะครับ แล้วก็จะปรับ Open ครับ ที่ 25 ครับ ก็จะมาปรับที่ปิดอีกรอบหนึ่งเป็นที่ 9.8 นะครับผม ครับ จากนั้นก็จะมาปรับไอตัว target นะครับ ปรับให้เป็นจุดศูนย์กลาง ไม่นำจุดศูนย์กลางของชิ้นงานของเรานะครับ ก็ปรับตั้งเป็น 310 ครับ เพื่อทำการ modify ให้มีค่าที่ตรงที่สุดครับ จากนั้นเราก็กด create นะครับ นี่ครับเราก็จะได้ ในส่วนของชิ้นงานมานะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะมาปรับตั้งนะครับ ในส่วนของ Gripper ที่ใช้ คีบชิ้นงานครับโดยที่เราจะปรับ ในแกน x นะครับเป็น180ครับ นี่ครับก็จะเป็นแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปที่แกน z นะครับก็คือแนวตั้ง ให้มันเอียงที่90องศาครับ ในมุมที่90แล้วก็ นี่ครับพอทำจากขั้นตอนที่แล้วเราก็จะได้มาแบบนี้ครับ แล้วเราก็จะเพิ่ม เป็น Hit Target นะครับเพิ่มมาอีก1อันครับ ก็กดที่ Target ไปครับ ในส่วนนี้เราก็จะตั้งเป็น Default นะครับ Default Gripper นะครับ ครับผม แล้วก็กด config กลับมาที่ Signal ครับ เราจะเป็น add signal เข้าไปใหม่นะครับ เราก็จะตั้งชื่อเป็น Gripper นะครับ แล้วก็เป็น Digital Output แล้วก็เปลี่ยนเป็น All นะครับ Accept เป็น All กดโอเคไปครับ ในส่วนนี้นะครับมันจะทำงานไม่ได้เลยนะครับเราก็ต้องมากด Restart อีกครั้งนะครับ ผม ทำไปที่ Modify ครับ Simulate ครับแล้วก็จะมากด Config ครับเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็จะเป็น Add นะครับเข้าไปกด Next ครับ ครับเราก็จะมาเลือกที่ Gripper ของเรานะครับ จะได้มา2ตัวนะครับเป็น1กับ0นะครับ เราก็จะมาทำในส่วนที่1กันนะครับ เราก็จะปรับ นี่ครับตามวิดีโอนะครับ มอง mechanic นะครับ เราเลือกเป็น Smart Gripper นะครับในส่วนนี้ เลือกเป็นโค้ดนะครับผม จากนั้นก็กด Finish ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งแล้วก็กด Add เหมือนกันครับเป็น คราวนี้เป็นตัว0นะครับ เมื่อกี้ทำครับผมเมื่อเราเลือกมานะครับ เราก็จะมา ปรับตั้งนะครับ เป็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่จะเมื่อกี้เป็น cross คราวนี้จะเป็น open นะครับผม ครับ แล้วก็กด นะครับ มาทำการเลือกนะครับ New Action นะครับผม ครับเราจะเลือกเป็นไฟล์ Object นะครับ ครับ ส่วนอันที่2เราก็จะมา add มันนะครับ เลือกเป็น Detect นะครับ เราอย่าลืมกด Apply นะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมา เลือกผักนะครับ เพื่อทำการโปรแกรมมันนะครับ เราเลยจะเลือกมา แรกก็จะเป็น เลือก Home มาก่อนนะครับ แล้วก็ before we pick process แล้วก็เป็น pick point นะครับ นี่นะครับ เลือกตามนี้ครับ ครับผม เราก็จะมากดเลือกนะครับ แล้วก็ insert action นะครับ เราก็จะมาตั้งเป็น นะครับเราจะตั้ง เวลาเป็น delay ไว้1วินะครับ ครับผม และต่อไปก็จะ เพิ่มในส่วนที่เป็น เซตนะครับ เราก็จะเลือกเป็น Set Gripper นะครับ ครับ พอเซตเสร็จแล้วเราจะมา ตั้งเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะไล่ดูครับอันไหนใช่ไหมหรือไม่ใช่ นี่นะครับ ก็จะไล่ดูรอบนึงครับ เพราะเมื่อกี้ใส่มาผิดนะครับ เป็น before แล้วก่อน แล้วก็จะเป็น breakpoint นะครับ จากนั้นก็จะเป็น reset นะครับ คราวนี้ ดูแนวดีๆครับ แล้วก็ ตั้งที่ Gripper ของเรานะ แล้วกด create ไปครับ แล้วก็จะใส่เป็นเหมือน ขั้นตอนนะครับ ตามแบบว่า แต่ที่ before พอเสร็จแล้วก็กลับไปที่ home ครับ นี่จะไล่ดูประมาณนี้ แล้วก็จะมาปรับ speed นะครับ ในส่วนของ move นะครับ เป็น 100 นะครับ แล้วก็จะตั้งเป็นโซนนะครับ โซนก็จะตั้งเป็นไฟล์นะครับ แล้วลองกด modify ดูครับ แล้วก็กด move นะครับ นี่ครับ ที่เราจัดเรียงไว้นะครับ ก็จะทำงาน ประมาณนี้ ครับ ขึ้นมาครับ แล้วก็ การกลับไปวางชิ้นงานนะครับ แล้วก็กลับเข้าโหมด Home นะครับ ครับหลังจากเราทำส่วนเมื่อกี้เสร็จนะครับ เราก็จะมากดที่ Synchronize นะครับ ส่งออกไป ในส่วนของ การควบคุมนะครับ โอเคไปครับ แล้วก็จะมาเปิด ตัว control ครับ ส่วน Pendant นะครับ เราก็จะไปเช็คที่โค้ดของเรานะครับ เนี่ยครับ ยังไม่มานะครับ ถ้าเป็นในส่วนนี้นะครับผม เราก็จะลองไปกดที่ Simulator นะครับ กดไปที่ Play นะครับ นี่ครับ Sync and Play นะครับ เราก็จะไปดูที่โค้ดครับว่ามาหรือยังครับ ก็ยังไม่มานะครับ ดังนั้นเราต้องไป ปรับ แก้นะครับ กดไปดูที่โค้ดเหมือนเดิมครับ แล้วกด Sync and Play นะครับ กลับไปดูครับโค้ดของเรา 1.1 80 นี่ครับ ก็จะมีมาครับ ใน main เราก็ยังมาครับ นะครับ เราต้องไปเพิ่มนะครับ ในส่วนของ Rapid ปึ๊บ ไปที่ Rapid ครับ นี่นะครับ เราก็จะไปเพิ่มในส่วนของ 80 เนาะเข้ามา ปึ๊บ นี่นะครับ ก็เราก็จะไปลอง Sync and Play ดูนะครับ ปึ๊บ Sync and Play แล้วก็มาดูที่โค้ดนี่ครับ โค้ดมันก็จะรันตามที่เราเขียนไว้ครับ ในส่วนของ Homework Week นี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นการหยิบจับชิ้นงานโดยใช้ Gripper นะครับ ขอบคุณมากครับ